เวลาที่เพื่อนๆไปทำบุญไหว้พระและได้กราบพระสงฆ์ลงเนี่ยเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าอะไรทำให้ท่านมาบวชพระที่มาสวดให้เราฟังเนี่ยจริงๆแล้วท่านอาจจะมีเรื่องดักๆอะไรที่เราไม่รู้อยู่หรือเปล่าเอาเป็นว่าเราก็ลองมาฟังเรื่องแปลกๆวันนี้ดูดีกว่าครับที่มันก็ได้เกิดขึ้นณวัดชื่อดังแห่งหนึ่งซึ่งแอดขอไม่เอ่ยนามกันแล้วกันนะเพื่อชื่อเสียงของวัดกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยเรื่องนี้นะครับแอดจะต้องขอพาเพื่อนๆไปยังประเทศจีนณเมืองหังโจวฮะเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนครเมกะแห่งศาสนาพุทธในจีนเลยเพราะว่ามันมีวัดที่ดังๆอยู่เยอะแยะจนแบบใครที่จะไปแสวงบุญที่เมืองจีนนะครับก็จะต้องนึกถึงเมืองหังโจวฮะและที่นั่นนะครับก็จะมีพระอยู่รูปหนึ่งชื่อว่าท่านเหวยตีซึ่งท่านก็เป็นพระพรรษาแก่กล้าเลเวล 99 ที่ได้บวชมากว่า 20 กว่าปีนะครับแล้วก็เป็นพระที่แบบองค์ยูไลลงมาโปรดเลยเพราะว่าเวลามีใครเดือดร้อนบ้านพังมีปัญหาด้านการเงินอะไรนะครับถ้ามาหาท่านเวตีเนี่ยท่านก็จะบริจาคตังค์ให้แบบไม่ถามไถ่เลยครับซึ่งอันนี้แอดไม่รู้ว่าพระจีนเขาจับตังค์ได้ด้วยเหรอแต่เอาเป็นว่าท่านก็มีบัญชีธนาคารของท่านด้วยนะครับนอกจากนั้นท่านก็ยังได้เชิญชวนให้คนทั้งวัดไม่ว่าจะคนธรรมดาหรือว่าพระสงฆ์นะครับไปช่วยทำการบริจาคเลือดแล้วก็ทำสิ่งดีๆต่างๆอีกมากมายซึ่งนอกจากทางธรรมแล้วนะครับพระไวตีเนี่ยท่านก็ยังเป็นพระที่มีปัญญาสูงส่งอีกด้วยเพราะว่าท่านนะครับก็ได้จบวิศวกรเรื่องเครื่องวงจรมาคือเอาจริงๆที่ท่านได้อยู่วัดนั้นเนี่ยก็เพราะว่าท่านทำหน้าที่เป็นเหมือนกับหัวหน้าดับเพลิงวัดนะครับเพราะว่าวัดจีนส่วนใหญ่นะฮะมันจะทำมาจากไม้ดังนั้นท่านก็เป็นเหมือนกับหน่วยป้องกันไฟของวัดนี้นะฮะและนี่ก็คือความเจ๋งของพระรูปนี้ครับที่ชาวบ้านก็แบบโอ้คนแบบนี้จะหาที่ไหนได้ในโลกอีก แต่แล้วในวันที่ 11 เดือน 11 ปี 2011 นะครับ ก็ได้มีตำรวจเนี่ยบุกเข้ามายังวัดที่ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่บริการของพระเวตีท่านก็ห้ามเข้าพบนะครับคือแอดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระท่านมีบริการแต่เอาแต่ท่านก็มีบริการเหล่านั้นนะครับก็เลยมาถามกับท่านเวตีว่าท่านจะให้พวกตำรวจเหล่านี้เข้ามาไหมซึ่งท่านก็บอกว่าให้เขาเข้ามาเถอะและตำรวจนะครับพอเข้ามาถึงปุ๊บก็มาคว้ารวบตัวจับพระเวตีเลยเอาไปประหารครับซึ่งก็ทำให้ผู้คนงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเอาองค์ยูไลของข้าไปไหนท่านเวตีทำอะไรผิดนี่ตำรวจจับตัวผิดคนหรือเปล่าก็ว่ากันไปอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ ตำรวจนะครับก็เลยได้เล่าเรื่องที่ได้เกิดขึ้นเมื่อ2 ทศวรรษที่แล้วให้ฟังครับว่าณคืนสงบคืนหนึ่งของหมู่บ้านอันห่างไกลเนี่ยมันก็ได้มีชายฉกรรจ์6คนนะครับบุกเข้าไปยังบ้านของชาวบ้านจนๆที่มีแค่พ่อแม่แล้วก็ลูกอาศัยอยู่ซึ่งในมือของชายพวกนั้นนะครับก็ได้ถือมีดฮะหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำกิจอุบาทจนทำให้คุณพ่อเนี่ย HP หมดไปหลังจากนั้นนะครับก็เขาไปบวกคุณลูกอีกครับที่พออีแม่เห็นปุ๊บเนี่ยก็กระโจนตัวเข้าไปปกป้องลูกเลยทำให้คุณแม่ต้อง HP หมดไปอีกคนนะครับและคุณลูกก็รอดมาได้เพราะว่าแม่เขาเอาตัวบังไว้นะครับแต่ก็ต้องมาพิการบาดเจ็บอย่างหนักขาเดินไม่ได้ในตอนโตเลย ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับเหล่าชายฉกรรจ์6คนนี้เนี่ยก็ได้เดินออกจากบ้านนี้ไปโดยที่ไม่ได้เอาสิ่งของอะไรไปเลยคือถ้ามันจะมาเป็นการปล้นเนี่ยมันก็ต้องมีการหยิบจกของอะไรบ้างใช่ไหมแต่นี่ไม่มีครับนอกจากนั้นเนี่ยครอบครัวพ่อแม่ลูกผู้นี้นะครับมันก็เป็นครอบครัวธรรมดาที่ไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนเลยตำรวจนะครับก็เลยได้งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ยังไงก็ตามตำรวจก็ได้ไปตามจับกลุ่มชายคนนั้นครับที่ก็จับมาได้5คนแต่ทว่ามีคนหนึ่งเนี่ยได้หนีเข้ากลีบเมฆไปซึ่งตำรวจหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยนะครับโดยคนที่หายไปเนี่ยมีชื่อว่าฉีซิงเหลียงอายุ 21 ปีว่าแต่ฉีผู้นี้เนี่ยเขาจะเป็นใครล่ะครับตำรวจนะครับก็เลยได้เริ่มสืบหาประวัติเขาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็พบว่าฉีนะครับเขาเป็นเด็กชายชนบทคนหนึ่งที่ได้โตมาในบ้านพ่อแม่ที่ยากจนคนหนึ่งนั่นแหละที่อาฉีนะครับก็ได้ถูกลากออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนเล็กๆไม่ให้เรียนจบครับคือประเทศจีนสมัยก่อนนะมันยากจนใช่ไหมอาเตี่ยอามาเนี่ยอีก็แบบว่าลูกจะไปเรียนทำไมมาช่วยหาตังค์ดีกว่าเขาไปทำงานในโรงงานอะไรแบบเนี้ยทว่าอาฉีนะครับพอโดนลากออกมาจากโรงเรียนเนี่ยเขาก็กลับรู้สึกไม่ชอบเรื่องแบบนี้มากฮะเขามีความคิดว่าทำไมเราต้องมาจนดักดานอะไรแบบนี้ F หมู่บ้านนี้แล้วเราจะหนีไปจากหมู่บ้านนี้ให้พ้นเลยดีไหมซึ่งก็ประจวบเหมาะกันกับที่มีเพื่อนคนหนึ่งของเขานะครับได้กลับมาจากเมืองใหญ่ฮะที่ก็ได้มาเล่าเรื่องราวสีสันต่างๆในเมืองที่เขาได้ไปมานะครับคือบอกว่าที่นั่นเนี่ยเขาจะสามารถไปกินเหล้าเขากะหรี่อะไรก็ได้แสงสีที่นี่มันดีกว่าชนบทอยู่หลายแล้วซึ่งเมื่ออาชีผู้นี้ได้ยินนะครับอีก็หูผึ่งเลยฮะเก็บกระเป๋าไปกับเพื่อน 4-5 คนในวันนั้นเลยแบบช่างมันและชนบทบ้านไร่ข้าจะไปยังเมืองใหญ่ข้าไม่สนอะไรพ่อแม่แล้วคือเขาออกไปโดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่หรือว่าเพื่อนคนอื่นๆเลยนะครับทำให้คนในหมู่บ้านนี้เนี่ยไม่รู้ครับว่าเขาหายไปไหนที่พอออกไปปุ๊บเนี่ยอาฉีก็ตรงไปยังเกาะไหหลำเลยครับซึ่งพอมาถึงก็เฮฮาตามภาษาวัยรุ่นใจแตกฮะบุกแสงสีของเมืองเลยแล้วก็มาจบด้วยปาร์ตี้ที่วงเหล้าแล้วที่นี่เองแหละครับก็เป็นที่จุดประเด็นของเรื่องทั้งหมด คือว่าระหว่างที่เพื่อนๆต่างๆได้คุยกันโวโอ้อวดในวงเหล้านะครับ มันก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งฮะได้เปิดโชว์แผลเป็นอันใหญ่ของเขาออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยแผลเป็นนี้นะอ้วไปได้มาสมัยอ้วเลียงรู้ไหมเพราะว่าเพื่อนห้องสมัยก่อนของอ้วคนหนึ่งเนี่ยอีชอบแกล้งอ้วมากจนกระทั่งอ้วเกิดบาดแผลนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วตอนนี้นะก็ได้ข่าวว่าอีมาอยู่ที่เกาะไหหลำแล้วด้วยแล้วอ้วว่านะไหนๆเราก็มาถึงเกาะไหหลำแล้วเราไปเอาคืนอีมังดีไหมไอ้คนในวงเล่านะครับก็แบบเย่เย่เอาสิตามภาษาคนแบบเล่าเข้าปากเลยนะครับที่พอพูดจบปุ๊บนะครับไอ้หัวโจกนี่ก็ตามไปหาอริถึงบ้านเลยซึ่งก็ได้ไปทำร้ายครอบครัวทั้ง3คนนั้นนะครับที่แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาทำถูกคนหรือเปล่าจะเป็นอริของเขาจริงๆหรือว่าเขาทำไปเพราะฤทธิ์เหล้าเมาคือข่าวมันไม่ได้บอกแต่เอาเป็นว่ามันก็เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ขึ้นครับ ซึ่งเมื่อส่างเมาแล้วนะครับ ทั้งหมดก็แบบ shit is gone เราทำอะไรลงไปเนี่ยไอ้ยาตำรวจต้องมาจับเราแน่ เราต้องหนีไปแล้ว ก็ประสาทแดกกันทั้ง 6 คนที่อยู่นั่นเลยนะครับ ซึ่งพวกเขาก็คิดว่าเราจะต้องมาแยกกันหนีก่อนดีกว่า คือถ้าคืนนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันตำรวจอาจจะมาจับเราได้ ดังนั้นนะให้เราแยกกันไปนอนที่อื่นก่อน แล้วพรุ่งนี้เนี่ยค่อยมาเจอกันใหม่ยังสถานีรถบัส แล้วก็นั่งรถบัสหนีออกไปจากเกาะไหหลำกัน ที่พอพูดจบปุ๊บนะครับทั้งอาฉีแล้วก็อีก5เกลอเนี่ยก็โอเคแล้วก็แยกย้ายไปกัน แต่ทว่าในวันต่อมาที่นัดหมายนะครับอาฉีแกกลับตื่นสายฮะ และแกก็เลยเดินทางมายังสถานีรถบัสได้ช้าเกินไป ซึ่งก็ทำให้แกได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อของเขาว่าอาฉีอาเจียงมิงอาประมาณว่าแบบอาฉีช่วยอ้วนด้วยประมาณนี้ ซึ่ง moment ที่เขาได้ยินนะครับเขาก็รู้ทันทีว่าที่เขามาสายเนี่ยเขาโชคดีมาก เพราะว่าเพื่อนของเขาทั้ง 5 คนนะครับได้โดนตำรวจรวบตัวไปแล้วอาฉีก็เลยไม่ได้ไปตามรถบัสฮะวิ่งถอยหลังกลับเข้าป่าไปเลยดูกระเป๋าใบเดียวแล้วก็จุดสองห้อยที่เขามีเท่านั้นแหละไม่มีทั้งตังค์ไม่มีอาหารแล้วก็ไม่มีแผนการอะไรเลยครับในหัวของอาฉีตอนนี้นะครับเขาก็คิดเพียงแค่ว่าหนีไปที่ไหนก็ได้ให้ตำรวจเนี่ยได้ตามตัวไม่เจอก็พอ ซึ่งเขาก็ทำได้จริงๆครับตำรวจเนี่ยหาตัวเขาไม่เจออยู่นานมากเลย ซึ่งเมื่อหาไม่เจอแบบนี้เนี่ยตำรวจก็เลยได้ไปหาที่บ้านพ่อแม่เขาดีกว่าว่าแบบว่าอาชีอาจจะกลับมาหาพ่อแม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งพอไปถึงบ้านนะครับพ่อแม่ก็งงมากว่าแบบเฮ้ยลูกอัวไปทำอะไรที่ไหนมา มันออกไปจากหมู่บ้านนะมันก็ยังไม่บอกพวกอัวเลยนะพวกเราไม่รู้อะไรทั้งนั้นตำรวจนะครับก็เลยต้องถูกเทแล้วก็เดินทางกลับกรมไปฮะแต่ทว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับคือทุกๆปีเนี่ยตำรวจก็จะวกกลับมาหาอาฉีที่บ้านของพ่อแม่เขาใหม่ราวกับว่ามันรับซองแตะเอียอะไรประมาณนั้นเลย แต่ทว่าคำตอบที่ตำรวจได้รับมันก็เหมือนเดิมทุกปีนะครับคืออ้วไม่รู้พวกลือไปได้แล้วอ้วจะจ้อเซ็งลี่อะไรประมาณนี้ซึ่งตำรวจก็แบบลูกตัวเองหายไปแท้ๆตั้งหลายปีเนี่ยนะไม่คิดจะสงสัยตามหาเลยเหรอคือเขาคิดว่ามันแปลกมากครับว่าครอบครัวนี้เนี่ยอาจจะปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่าแต่ก็ทำไม่ได้ไงเพราะมันก็ไม่มีหลักฐานใช่ไหม โปลิสจีนนะครับก็เลยได้ไปเริ่มสืบหาหลักฐานจากคนรอบข้างแทนครับก็คืออาชีแกเนี่ยมีญาติญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่ในเมืองหางโจวซึ่งเป็นเมืองใหญ่นะครับก็เลยสงสัยว่าญาติเหล่านี้เนี่ยได้ให้การช่วยเหลือหรือเปล่าตำรวจนะครับก็เลยได้ทำการไปสืบเจาะเป็นสายลับของสายโทรศัพท์ทุกสายที่ได้เข้ามาที่บ้านญาติของอาชีนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากนะว่าตำรวจจีนยุคนั้นก็ทำงานหนักขนาดนี้เลยคือพวกเขาจะดูนะครับว่าเบอร์โทรทั้งหมดที่เข้ามาหาญาติพี่น้องเนี่ยมันมีเบอร์อะไรแปลกๆหรือเปล่า แล้วพวกเขาก็ไปเจอมาเบอร์หนึ่งจริงๆครับซึ่งมันก็จะเป็นเบอร์ที่โทรมาหาญาติพี่น้องทุกวันสำคัญของจีนเลยไม่ว่าจะเป็นวันตรุษจีนวันเชงเม้งอูอีกัวชิ่งอะไรก็ตามนะครับแล้วก็จะเป็นการโทรมาแบบ 2-3 นาทีนะฮะหลังจากนั้นก็วางไป ตำรวจก็เลยสงสัยว่าหรือว่าอินี่จะเป็นเบอร์ของอาฉีเขาก็เลยได้นำเบอร์นี้เนี่ยไปสืบหาต่อในฐานข้อมูลครับแต่ถ้าว่ามันกลับไม่ใช่เบอร์ของอาฉีฮะมันเป็นเบอร์ของหลวงลุงผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเหวยตีที่ตอนแรกตำรวจก็คิดว่าเอ๊ะจะเกี่ยวอะไรกันไหมเนาะแต่ก็ไม่หรอกนะเพราะว่าเขาก็เป็นพระนี่อาจจะแบบโทรมาอวยพรทุกวันสำคัญอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าว่าโปลิสคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งตายใจไปเราลองเช็คประวัติของพระเหวยตีนี่ก่อนดีกว่าว่าชื่อจริงของพระท่านเนี่ยคือชื่ออะไรจะเป็นชื่อฉีซิงเหลียนหรือเปล่าพวกเขาก็เลยได้เริ่มค้นหาในฐานข้อมูลเลยครับแล้วก็ปรากฏว่ามันไม่ใช่ฮะนามสกุลของพระรูปนั้นก่อนมาบวชนะครับไม่ใช่แซ่ฉีฮะแต่ว่าเป็นแซ่จางซึ่งในใบเกิดมันก็เขียนอย่างนั้นโป๊ะเป๊ะเลยโปลิสก็แบบอ้าวเราสืบผิดคนแล้วไงก็ไปทำงานอื่นกันต่อเถอะแต่ถ้าว่าตำรวจนายนั้นที่บอกให้ได้สืบหาชื่อแซ่อะไรนะครับเขาก็ไม่ยอมฮะเขาก็งองแงบอกว่างั้นเราไปสืบเอาครอบครัวของพระเวตีดูก่อนไหมเผื่อว่ามันจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรมากกว่านั้น ซึ่งก็ต้องขอบคุณตำรวจรูปนั้นมากนะตำรวจคนนั้นมากเรียกรูปกันเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องขอบคุณตำรวจคนนั้นมากนะครับเพราะถึงแม้ว่าคดีนี้เนี่ยมันจะดูไม่เกี่ยวข้องอะไรนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็นำพวกเขาไปสู่กุญแจอะไรบางอย่างครับว่าแล้วโปลิสก็ได้ขับรถไปถึงต่างจังหวัดนู่นนะครับเพื่อจะไปหาพ่อของพระเหวยตีและสืบประวัติครับที่มาถึงเนี่ยตำรวจก็ถามว่าคุณรู้ไหมว่าลูกคุณอยู่ไหนคุณพ่อก็แบบผมไม่รู้อะผมไม่ได้เห็นหน้าลูกมาหลายปีแล้วอ๋อคุณไม่เห็นหน้าลูกมาหลายปีหรอไม่เป็นไรลูกคุณเป็นพระขอเข้าบ้านไปเจียแต่แล้วเรามาสืบสวนคุณต่อคือตัดบทไปง่ายๆแบบนั้นเลยเสร็จแล้วนะครับตำรวจเนี่ยก็โชว์รูปภาพของพระเวตีให้กับคุณพ่อดูเนี่ยแหละแล้วก็ถามว่าเนี่ยใช่ลูกคุณหรือเปล่าซึ่งพ่อนะครับก็ทำหน้าอึ้งอึ้งอ่ำอ่ำรีตายอยู่นานเหมือนกับว่าจะมีความลับอะไรบางอย่างฮะหรือว่าเขามองไม่ค่อยเห็นก็ไม่รู้ตำรวจนะครับก็เลยถอนหายใจเลยพร้อมกับยื่นไอเทมชนิดหนึ่งให้พ่อครับเป็นแว่นกรองแสงของออฟตัสที่บอกอาเตียหรือเอาไปใช้ซะนะเวลาลื้อถ้วยอะไรเลยเนี่ยหรือจะได้ถ้วยแบบชักเจงเต็มที่อาเตียก็เลยได้หยิบแว่นขึ้นมาใส่ครับแล้วก็บอกโอ้ยหอถ้วยมากเลยนี่อีเป็นแว่นที่กรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอทีวีใช่หรือเปล่าแล้วว่าจะหาซื้ออะไรจากที่ไหนล่ะเนี่ยก็ลิงก์ด้านล่างเลยไงอาเตียแล้วอย่าลืมใช้โคกสวงลกของ FNDiary ด้วยนะหรือจะได้ใส่แว่นแล้วหอถ้วยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกแว่นอันนี้อ้วให้ลือแล้วกันแต่ตรงนี้เนี่ยบอกตำรวจมาได้แล้วว่าคงนี้ใช่ลูกของลือหรือเปล่าอาเตียนะครับก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ลูกของเขาครับตำรวจก็เลยแบบอ้าว แล้วถ้าไม่ใช่ลูกแบบนี้แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคือมาทำท่าอ้ำอึ้งเหมือนกับมีลับลมคมในโปลิสนะครับก็เลยได้สืบอาเตียคนนี้เนี่ยให้ได้ล้ำลึกไปอีกบอกว่าอาเตียหรือยังมีความลับอะไรที่ปิดบังพวกอัวอยู่หรือเปล่าถ้ามีก็บอกมานะเพราะถ้าพวกอัวรู้นะอัวจับหรือเตะเข้าคุกแน่และนั่นแหละครับก็เป็นเวลาที่อาเตียได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนะครับคือเขาบอกว่าในคืนวันหนึ่งที่ฝนตกนะครับมันก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเคาะที่หน้าบ้านเขาครับมาบอกให้อาเตียเนี่ยช่วยผู้ชายคนหนึ่งหน่อยที่เขารู้จัก ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาไปเกิดซึ้งในรสพระธรรมขึ้นมาแล้วก็อยากบวชแต่ว่าบวชไม่ได้ไงเพราะว่าเขามีประวัติด่างพร้อยมาในอดีต คือที่ประเทศจีนนะครับก่อนที่คนจะเป็นพระเนี่ยเขาคงมีการไปเช็คประวัติกับทางฐานข้อมูลมาก่อนแล้วมั้งว่าเคยเป็นอาชญากรอะไรมาแบบนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าประวัติไม่คลีนนะครับพระก็จะไม่รับบวชให้ครับอาเตี่ยนะครับก็เลยถามแม่นางคนนี้ไปว่าแล้วอ้วจะช่วยลื้อได้ยังไงล่ะเอาฮูหญิงผู้หญิงก็เลยบอกไปว่าเนี่ยอ้วได้ยินมาว่าลูกชายลื้อได้ทิ้งลื้อไปใช่ไหมจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดลื้อเนี่ยเปลี่ยนชื่อประวัติบัญชีของลูกชายลื้อให้มาเป็นของชายผู้นี้อาเตี่ยก็แบบเอ้าแล้วงั้นอ้วจะไล่อะไรอ่ะ ก็ถ้าชายคนนี้มาเป็นลูกของลือใช่ไหมอีก็จะได้ไปเป็นพระแล้วพอเป็นพระเสร็จอีก็จะได้ทำตังได้เยอะแล้วทีก็จะมีตังมาเลี้ยงดูลือตอนแก่ยังไงล่ะลือก็จะได้ไม่ลำบากตัวไปไม่ใช่เหรออาเตี่ยเมื่อฟังดูแบบนี้นะครับมันก็ดูมีเหตุผลดีแต่เขาก็ไม่มั่นใจไงผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกอ่ะงั้นเอาตังไปมัดจำก่อนละกัน 10,000 อีแปะหรือว่าประมาณ 50,000 บาทไทยนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยมันก็เป็นเงินที่เยอะมากนะอาเตี่ยคนนั้นนะครับก็เลยได้ยอมฮะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่ของลูกชายเขาน่ะให้กลายเป็นชายปริศนาผู้นี้แล้วก็มอบตัวตนลูกชายเขาให้ไปเลยนะครับ ที่พอได้มาเสร็จปุ๊บนะครับชายผู้นั้นก็มุ่งหน้าไปที่จะไปบวชเป็นพระเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะเดาออกเลยใช่ไหมครับว่าชายคนนั้นมันคือใครก็คืออาชีนี่เองที่ปัจจุบันได้เอาตัวตนของลูกชายอาเตี่ยมาใช้เป็นตัวของตัวเองแล้วนะครับซึ่งหลังจากได้มาเนี่ยเขาก็เดินทางไปจะเป็นพระเลยแต่ถ้าว่าหนทางการไปสู่สมณเพศของเขานะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆนะ คือหลังจากที่ได้ตัวตนมาแล้วเนี่ยเขาก็ไปขอบวชเรียนที่วัดต่างๆมากมายเลยครับโดยอ้างว่าอกหักมาก็เลยอยากจะมาหาทางทำอะไรแบบนี้ไม่อยากสนใจแล้วทางโลกซึ่งก็เป็นเรื่องที่คลาสสิกมากในหมู่ชาวพุทธทั่วโลกเลยละมั้งอกหักเข้าวัดแต่ทางวัดนะครับก็แบบอกหักมาใช่ไหม งั้นก็เข้ามาอยู่ที่วัดเราได้แต่เราจะไม่บวชให้นะซะงั้นไป ก็คือมาเหมือนกับเป็นเด็กวัดฝึกหัดก่อนเนี่ยแหละครับที่พอมาถึงนะครับอิตาหนุ่มนี่เนี่ยก็โอเคแล้วแหละเพราะแบบอย่างน้อยมันก็สามารถหลบหนีการฆาตกรรมได้ใช่ไม่มีที่ซุกหัวนอนก็พอซึ่งหลังจากที่เขาได้เข้ามานะครับก็มือเท้าอย่าราน้ำฮะพระเนี่ยก็ให้งานเขาไปทำแบบเยอะแยะเลยอย่างเช่นเย็บซักจีวรปัดกวาดเช็ดถูพื้นวัดฝึกกังฟูอะไรแบบนี้ที่แบบทำงานหนักเยี่ยงกรรมกรเลยนะครับแต่ทว่าอาชีเนี่ยแกก็ไม่เกี่ยงแกก็ทำหมดฮะซึ่งเมื่อหมดวันนะครับพระในวัดเนี่ยท่านก็จะนำข้าวกับน้ำมาให้เขากินฮะที่แว็บแรกเขาได้รับของมาเนี่ยเขาก็ถึงกับน้ำตาตกร่วงเลยครับซึ่งก็ทำให้พระในวัดแปลกใจมากว่าโอ้อีนี่มันซึ้งใจมากขนาดนี้เชียวเลยหรือว่าคนคนนี้จะมีจิตใจในการปฏิบัติธรรมจริงๆไปไปมาๆนะครับพระท่านก็เลยได้เริ่มใจอ่อนแล้วก็ให้อาชีเนี่ยได้ท่องบทบาลีอะไรพวกนี้เป็นบทสวดแบบพระตามจีนเขานะครับซึ่งอาชีหรือว่าอนาคตพระไวยตีนะครับ ก็สามารถจดจำบทสวดนี้ได้ภายในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์ครับที่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดมากเพราะถ้าหากใครเรียนบทสวดในพระพุทธศาสนามานะครับจะรู้ได้ว่ามันท่องจำยากขนาดไหนคือพระจีนในวัดเนี่ยเขาต้องใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะท่องบทได้ครับแต่ถ้าว่าอาชีเนี่ยก็เป็นคนที่มีหัวสมองพิเศษในการท่องจำหมดเลยพระในวัดก็แบบเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นองค์ยูไลอวตารประทานมาให้บวชจริงๆก็เลยหันไปปรึกษากับเหล่าคณะสงฆ์ในวัดฮะแล้วก็มีความเห็นเดียวกันก็คือ เราจะบวชให้พ่อหนุ่มนี่ดีกว่าเขาก็เลยได้กลายมาเป็นพระเวตีในเวลาต่อมานะครับซึ่งวันที่อาฉีได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นพระเวตีนะครับก็ว่ากันว่าน้ำตาเขาเนี่ยได้ตกไหลพรากเลยเพราะว่าในจิตใจเขานะครับเขาเชื่อว่าหากเขาได้มาบวชแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลบเวรกรรมทุกอย่างครับก็ซึ้งแล้วก็หวังว่าชาตินี้เนี่ยข้าจะอุทิศตนแล้วก็ฝึกฝนพระธรรมอย่างหนาแน่นเพราะว่าบาปกรรมของข้าได้รับการยกเว้นแล้วอะไรใช่ไหมแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าในคืนหนึ่งเนี่ยไอ้ความฝันเรื่องการที่เขาได้ไปฆ่าคนนะครับมันก็กลับมาหลอกหลอนในหัวเขาอีกแล้วครับทำให้เขาคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเวรกรรมที่เขามีอยู่เนี่ยมันจะยังไม่หมดเขาก็เลยได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมให้มันแบบหนักหนาขึ้นไปอีกครับมีคนยากไร้อะไรมาเนี่ยก็ช่วยหมดเลยหวังว่าจะหลุดพ้นจนคนแถวนั้นนะครับเขาได้รักพระเวตีมากคิดว่านี่เป็นการอวตารของพระโพธิสัตว์อะไรหรือเปล่าซึ่งเรื่องราวก็ดำเนินไปได้ดีอย่างนี้เรื่อยๆจนกระทั่งถึงพระเวตีอายุเข้าวัยกลางคนนะครับที่อยู่ท่านเนี่ยก็เกิดหัวใจล้มเหลวขึ้นมาครับคือถูกส่งเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็รักษาตัวขึ้นมาได้ก็เลยทำให้พระเวตีคิดว่าในบาปกรรมชนิดนี้เนี่ยมันยังได้ไถ่ถอนไม่หมดแน่เลยเขาจะต้องหาทางไถ่บาปให้ได้มากขึ้นกว่านี้อีกที่ในเวลานั้นเองนะครับท่านก็ได้ไปได้ยินเรื่องราวของถ้ำแห่งหนึ่งในประเทศจีนขึ้นมามีชื่อว่ามั่วเกาคูหรือว่าถ้ำมั่วเกานะครับที่นั่นเนี่ยมันจะเชื่อว่าเป็นถ้ำแห่งแรกของพระพุทธศาสนาในจีนนะฮะจะมีลักษณะเหมือนเป็นรูในร่างกายของคนเลยเนี่ยแหละซึ่งพุทธศาสนิกชนที่จีนเนี่ยเขาจะเชื่อว่าถ้าหากคนใดที่ได้เข้าไปที่ถ้ำนี้แล้วมุดออกมาบลุบนะครับก็เหมือนกับว่าจะมุดออกมาทางเวอร์กูบ้าของผู้หญิงได้รับชีวิตใหม่ไถ่บาปอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละท่านพระเวตีนะครับก็เลยได้เริ่มทำการธุดงค์เดินทางไปแสวงบุญที่นั่นอย่างไม่รีรอครับให้นึกถึงไซอิ๋วที่กำลังเดินทางไปไกลๆนะครับเพราะว่าถ้ำนี้นะครับมันอยู่ไปไกลนู่นถึงในเขตซินเจียงนะครับแต่ท่านก็ไปฮะ ที่พอเข้าไปมุดในรูบรึบออกมาเสร็จเนี่ย moment แรกนะครับท่านก็บอกว่าเหมือนกับว่าท่านได้รู้สึกว่าสำเร็จแล้วชีวิตนี้ข้าได้เป็นไทยจากบาปแล้วข้าไม่ต้องมากังวลอะไรกับการที่ตำรวจจะต้องมาไล่ตามข้าอีกและเพื่อจะให้ได้ผลไปได้ดีมากกว่านี้ข้าจะเดินแสวงบุญจากซินเจียงเนี่ยแหละกลับไปยังหางโจวซึ่งระยะทางมันก็จะประมาณมากกว่าที่พี่ตูนวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้ประเทศไทยถึง2รอบนะครับนั่นแหละฮะแต่ท่านก็ไม่เป็นไรเดินกลับไปด้วยเท้าเปล่าครับที่ระหว่างทางพระเวตีก็ทำการช่วยเหลือคนรอบข้างมากมายเลยเผยแพร่พระธรรมอยากให้ผู้คนได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีครับพอคนได้รับการช่วยเหลือแบบนี้นะครับเขาก็นำอาหารกับปัจจัยมากมายมาถวายให้พระเวตีฮะแต่ว่าท่านเนี่ยก็จะรับไว้แต่อาหารที่รับประทานอย่างเดียวส่วนปัจจัยอื่นที่เป็นเงินทองนะครับท่านปัดทิ้งเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะละกิเลส ก็ได้ทำแบบนี้ตลอดการเดินทางเรื่อยมา แต่ว่าท่านก็เดินไปอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ แทนที่จะไปหังโจวเนี่ยก็หลงพลัดถิ่นมายังพม่า ที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องการเมืองแล้วก็ทหารอะไรวุ่นวายอยู่นะครับ แต่แบบท่านก็ถึงแล้วไงก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมเราก็เป็นชาวพุทธเหมือนกันนี่ ก็เลยเดินเข้าไปกะว่าจะไปเปลี่ยนแปลงชาวพม่าให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมสักนิดหน่อย ซึ่งพอท่านได้ก้าวเท้าเข้าไปยังประเทศพม่าไม่นานนะครับ ท่านก็ได้พบกับเหล่าทหารพม่าเยอะแยะเลยฮะ ที่พอเห็นท่านปุ๊บเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลย เพราะถึงแม้ว่าพม่าเนี่ยจะเป็นเมืองพุทธเหมือนกันนะครับ แต่ทว่าจีวรที่ใส่พระสงฆ์พม่ากับจีวรที่พระจีนแต่งมันจะมีความแตกต่างกันอย่างเยอะแยะเลย คือถ้าใครเคยดูหนังจีนจะเห็นว่าจีวรมันเป็นเซตใหญ่แบบอลุงฟุ้งฟิ้งเลยใช่ไหมทหารพม่านะครับก็เลยคิดว่า โอ้ นี่มันเป็นพระที่แปลกๆ หรือว่ามันจะเป็นสัญญาณจากสวรรค์อะไรหรือเปล่าที่บ่งบอกว่าเราจะได้รับชัยชนะในการรบครั้งนี้ ก็เลยเดินเข้าไปหาพระเวยตีเดินเข้าไปเรื่อยๆฮะ ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป ที่พอถึงตัวพระท่านปุ๊บนะครับ ก็จับพระเวยตีแก้ผ้าแล้วก็ขโมยเสื้อผ้าพระมาหมดเลย คือเขาคิดว่าเสื้อผ้าของพระแบบพิเศษแบบนี้นะครับ มันจะต้องนำโชคในการสู้รบมาให้แก่ชาวพม่าแน่เลย คือคิดว่าเสื้อผ้าพระเป็นของวิเศษว่างั้นเถอะ ก็ขอพกติดกลับไปในสนามรบด้วยครับ พระธงพระธรรมไม่เอาว่างั้น ที่พอแก้ผ้าพระเวยตีมาเสร็จนะครับ ก็ชี้ทางไปที่ประตูเมืองพม่าบอกเอานั่นกลับไปจีนซะ พระเวยตีท่านนะครับ ก็เลยได้ต้องวิ่งพร้อมกับจุดสองห้อยโทงโทงไปกลับยังประเทศจีน ซึ่งก็ได้รับการช่วยเหลือไว้โดยวัดจีนวัดหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่ก็ได้ให้ไอเทมเสื้อผ้าท่านได้ใส่ใหม่ ที่พอใส่เสร็จแล้วนะครับ พระเวตีก็เดินทางหันหน้ากลับหังโจวแล้วครับ แบบไม่เอาแล้วเมียนมาชาตินี้แรงศรัทธาน่ากลัวเกิน ซึ่งตลอดเวลาการเดินทางต่อมาของท่านนะครับ ท่านก็จะไม่พักหรือว่านอนในวัดเลยฮะ แต่ว่าจะเลือกไปนอนบนขี้ดินขี้โคลนข้างทางแทน เพื่อแบบแสวงบุญอะไรแบบนี้และบางทีแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมพวกพระเอเชียตะวันออกเขาชอบมีวิธีการแสวงบุญโดยการทรมานสังขารตัวเองเหลือเกิน พระไทยมีอะไรแบบนี้บ้างไหมก็เอาเป็นว่าท่านก็ได้นอนอยู่บนขี้ดินทุกคืนเลยนะครับค่ำไหนนอนลงนั่นเห็นดินนุ่มๆก็นอนลงหน่อย แต่ถ้าว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือหลายๆ ครั้งที่ท่านได้ตื่นขึ้นมานะครับ ท่านก็กลับพบว่าไอ้ขี้ดินที่ท่านได้นอนไปเมื่อคืนนี้เนี่ย มันเป็นหลุมศพฮะที่เขาเพิ่งได้กลบฝังคนใหม่ ๆ เลย คือตอนกลางคืนมันคงจะมืดแบบมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ละมั้งแล้วพวกคนต่างจังหวัดเวลาเขาฝังศพกันลงไปนะครับเขาก็คงไม่แบบมีป้ายหินอะไรมาแปะบอกท่านก็เลยไม่รู้กว่าจะรู้อีกทีก็คือแสงอาทิตย์มาส่องนี่เนี่ยที่พอเห็นปุ๊บนะครับท่านก็เกิดคิดขึ้นมาได้เลยว่า เอ๊ะ หรือว่าการที่เราหลงมานอนหลุมศพทุกวันแบบนี้เนี่ย มันจะสื่อถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่า จะเป็นไปได้ไหมว่าบาปกรรมที่เราได้ทำไปเนี่ย มันไม่ได้ถูกลบล้างมาเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทำให้ตอนนี้นะครับ พระเวตีท่านเนี่ยก็เริ่มปลงแล้วฮะ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเดินทางกลับไปที่หังโจวไปสมัครเป็นพระของวัดใหม่ ซึ่งด้วยความแก่กล้าของท่านที่ท่านได้ไปดำเนินธุดงค์อะไรมาอย่างนี้นะครับพอมาสมัครรอบนี้เนี่ยทางวัดก็ได้รับเข้าทันทีฮะแล้วก็ได้ส่งท่านไปเรียนต่อด้วยทางด้านวิศวะในการป้องกันไฟครับก็เลยทำให้ท่านเนี่ยมีดีกรีในการที่แบบรู้พวกระบบการป้องกันไฟอะไรแบบนี้ จนในที่สุดนะครับวัดนั้นเนี่ยก็ให้ท่านมาอยู่เพื่อเป็นแบบหน่วยดับเพลิงของวัดครับ แล้วอยู่ไปอยู่มาก็ไม่รู้อีท่าไหนนะครับอยู่ๆพระเวตีเนี่ยท่านก็ได้รับตำแหน่งเป็น CEO เจ้าอาวาสของวัดฮะที่ต่อมาก็ได้มีหน้ามีตาเป็นที่โด่งดังมีบอดี้การ์ดเป็นของตนเองมีรถฝรั่งเอาไว้ขับด้วย คือมันจะเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับที่แบบแต่เดิมท่านก็บอกไม่รับปัจจัยอะไรพวกนี้ไม่ใช่เลยแต่ไปไปมาๆนี่กลับมีปัจจัยทางโลกขึ้นมาอีกเพียบเลยนะครับซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าระบบพระสงฆ์ในเมืองจีนมันเป็นยังไง แต่ก็เอาเถอะในตอนที่ท่านกำลังได้รุ่งเรืองอยู่นี่เองนะครับมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ท่านได้ยินเสียงโหวกเวกมาจากในวัดฮะที่บอกว่าเราขอพบพระเวตีหน่อยเราจะขอพบพระเวตีซึ่งท่านก็รู้ได้ทันทีฮะว่าเวลาของท่านมาถึงแล้ว เพราะว่าเสียงของคนที่มาโหวกเวกในวัดนะครับมันไม่ใช่เสียงสำเนียงของคนเมืองหางโจวฮะแต่เป็นเสียงสำเนียงของตำรวจในเมืองที่ท่านได้ไปก่อการฆาตกรรมขึ้นนั่นเอง พอบอดี้การ์ดซึ่งกำลังห้ามตำรวจเหล่านั้นเข้ามาถามท่านว่าจะให้เขามาเข้าพบท่านหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าให้เขาเข้ามาเถอะตำรวจนะครับก็เลยได้ตรงเข้ามารวบตัวท่านแล้วก็นำตัวท่านไปขึ้นศาลซึ่งโทษสุดท้ายของท่านก็คือการประหารครับ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราน่าคิดนะว่าบาปกรรมนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เพื่อนๆล่ะฮะคิดยังไงกับคนที่ทำความผิดร้ายแรงและเข้าไปบวชเป็นพระสงฆ์เพื่อหวังว่าพระธรรมเนี่ยจะสามารถช่วยเขาให้กลับเป็นคนดีได้ เพื่อนๆจะสามารถให้อภัยได้หรือเปล่า หรือว่าคิดว่าคนคนนั้นสมควรโดนประหารแล้ว สามารถเม้นมาเป็นประเด็นถกเถียงกันได้ที่ด้านล่างนะครับ หรือว่าใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย